ใครจะสอบข้าราชการเดี๋ยวจะต้องทำข้อนี้ได้นะคะ เพราะว่าข้อแบบนี้ออกสอบตลอดเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเนาะว่าทำยังไง ข้อนี้บอกว่าขายเครื่องเล่นวิดีโอเนี่ย แปดสิบ เครื่อง ในราคา สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาท ซึ่งราคาเนี้ยนะ ได้กำไรมาแล้วอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ จงหาราคาทุนในการซื้อเครื่องเล่นวิดีโอจำนวน สิบสาม เครื่อง ซึ่งวิธีการคิดเนี่ยครูนุ๊กมีขั้นตอนดังนี้นะคะ ก็คือครูนุ๊กจะคิดก่อนเนาะว่าราคาทุน แปดสิบ เครื่องเนี่ยเท่ากับกี่บาท พอหา แปดสิบ เครื่องเสร็จปุ๊บเราก็จะมาหาราคาทุน หนึ่ง เครื่อง พอหาราคาทุน หนึ่ง เครื่องเสร็จเราก็จะมาหาราคาทุนทั้งหมด สิบสาม เครื่องนะคะ งั้นเดี๋ยวครูนุ๊กไปหาราคาทุน แปดสิบ เครื่องก่อนละกัน หาจากตรงไหนล่ะ เราจะหาจากประโยคตรงนี้นั่นเอง แปดสิบ เครื่องเนี่ยราคา สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาท ซึ่งราคาเนี้ยนะได้กำไรมาแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าถ้าสมมติว่าทุน หนึ่งร้อย เราจะได้กำไรอยู่ที่ สิบ บาท แสดงว่าขายเนี่ยก็ต้องขาย หนึ่งร้อยสิบ บาท ถูกปะ ซึ่งครูนุ๊กจะหาราคาทุน แปดสิบ เครื่องโดยวิธีการเทียบประหยัดยาง ดูตรงนี้นะ ถ้าสมมติว่าเราขาย หนึ่งร้อยสิบ ทุนเนี่ยมันคือ หนึ่งร้อย ถูกปะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราขายเท่าไหร่คะ สองหมื่นแปดพันหกร้อย เนาะ อ่า ถ้าสมมติเราขาย สองหมื่นแปดพันหกร้อย ล่ะ ทุนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เทียบประหยัดยางได้เลยเนาะ ก็เอาตัวนี้หารด้วยตัวนี้นะ จากนั้นก็เอาไปคูณกับตัวนี้เนาะ ซึ่งมันก็จะได้เท่ากับ สองหมื่นหกพัน นั่นเองนะคะ อันนี้คือราคาทุนทั้งหมด แปดสิบ เครื่องนะ อ่ะ คุณนุ๊กเขียนไว้ตรงนี้ก่อนละกันเนาะ จากนั้นเนี่ยเราต้องการหาราคาทุนแค่หนึ่งเครื่องว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ทำยังไง แปดสิบ เครื่องนะ สองหมื่นหกพัน หนึ่งเครื่องเท่าไหร่คะ เราก็เอาสองตัวนี้หารกันได้เลยเนาะ ก็จะได้เท่ากับ สามร้อยยี่สิบห้า นั่นเอง ถ้าหารกันเสร็จแล้วนะ อันนี้คือราคาทุนหนึ่งเครื่อง ถ้าเราอยากหาราคาทุน สิบสาม เครื่องทำยังไงเอ่ย ก็เอา สามร้อยยี่สิบห้า คูณกับ สิบสาม ได้เลยถูกปะ เพราะว่าหนึ่งเครื่องมัน สามร้อยยี่สิบห้า ไง สิบสาม เครื่องเท่าไหร่ก็เอาสองตัวนี้มาคูณกันได้เลยเนาะ ซึ่งก็จะได้เท่ากับ สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือตอบข้อขอไข่ได้เลยค่ะ